ละครชีวิตรัก สาวเล่นของตอนที่สอง มิวไปที่โรงเรียน นันเดินมารับเธอถึงหน้าประตูรั้ว มารถอะไรเหรอมิว มิวมารถเมล์ บ้านมิวอยู่แถวไหนอ่ะ บ้านมิวอยู่แถวซอยสามสิบเก้าซอยอารีอ่ะ เฮ้ยพอดีเลย ทางผ่านบ้านเราพอดี ถ้าอย่างนั้นทุกวันที่มาโรงเรียนเดี๋ยวเราไปรับนะ ขอบใจนะนัน นันดีกับมิวมากเลยอ่ะ ก็เราเป็นเพื่อนกันนี่นา ไม่ดีกับเพื่อนแล้วจะให้ดีกับใคร เสาร์นี้มิวว่างไหม จะไปไหนหรอ จะชวนไปติวหนังสือด้วยกันน่ะ เอาไหม เราเก่งวิชาคณิตศาสตร์นะ ได้ยินว่ามิวเรียนวิชานี้ไม่ค่อยเก่งไม่ใช่หรอ เอาไหมล่ะเราติวให้ ได้สิ เราเก่งภาษาไทย ถ้าอย่างนั้นเราติวภาษาไทยให้กับนันนะ ดีเลย เราไม่ค่อยชอบภาษาไทยเลย ทั้งนันทั้งมิวทั้งคู่มักจะไปไหนมาไหนด้วยกันเสมอ เป็นที่อิจฉาตาร้อนของสาวๆในโรงเรียน เพราะดูอย่างไร มิวก็ไม่เหมาะสมกับนันสักอย่าง ทั้งรูปร่างหน้าตาฐานะ แก ฉันว่าแน่นอนแล้วล่ะ ฉันก็ว่าแน่นอน คนหล่อหน้าตาดีทั้งหล่อทั้งรวยแบบนี้ จะไปไหนมาไหนกับคนขี้เหร่แบบนั้นได้ยังไง อายเขาตายเลย ขนาดพวกเรายังไม่กล้าไปกับยายมิวเลยใช่ไหมล่ะ หนึ่งนี่มันร้าย แกว่าที่ฉันปวดท้อง มันจะเป็นเพราะนางมิวมันเล่นของใส่ฉันไหมอะแอปเฮ้ย กลัวจังเลยอะ แน่นอน มันจะต้องเล่นของใส่แกแน่นอนเลย เราจะเอายังไงกันดีอะถ้าเกิดว่ามันทำของที่รุนแรงใส่ฉันมากกว่าเดิมจะทำยังไงอะแอป เราไปทำของใส่มันคืนดีไหมไม่อย่างนั้นฉันต้องตายแน่ๆเลยอะ แกจะบ้าเหรอ ฉันไม่ใช่พวกคนเล่นของนะจะให้ไปทำของใส่มัน อีไม่เอาหรอก น่ากลัวจะตาย ก็มันทำของใส่เราก่อนนี่ ไม่แน่นะ มันอาจจะไม่ได้ทำของใส่ฉันคนเดียวก็ได้ แกน่ะ ด่ามันมากกว่าฉันซะอีก ฉันก็แค่เป็นลูกน้องแก ถ้าเกิดมันทำของใส่ฉันจนฉันปวดท้อง มันอาจจะทำของใส่แกจนแกตายก็ได้นะแอป แกพูดให้ฉันกลัว ฉันไม่ได้พูดให้แกกลัว ฉันพูดเรื่องจริง หรือแกไม่กลัว รอดูท่าทีมันไปก่อน ว่าเรามีอาการผิดปกติไหม บางทีเราอาจจะมโนไปเองก็ได้ สองสาวเฝ้าสังเกตอาการตัวเองก็พบว่าไม่มีอาการผิดปกติอะไร จึงกลับมารังแกมิวต่อ เอ๊ะ ไหนบอกว่าคุณครูนัดที่นี่ไง ไม่เห็นมีใครสักคนเลยอ่ะ มีใครอยู่ไหม มาแล้วเหรอ นางมิว แกจะไปไหนของแกอะ ก็อาจารย์นัดไม่ใช่เหรอ ถ้าเกิดว่าอาจารย์ไม่ได้นัดหลังเลิกเรียน งั้นฉันขอตัวกลับก่อนนะ แกกลับบ้านกับใคร ฉันกลับกับนัน คือพอดีว่ามันเป็นทางผ่าน นันเขาขับรถผ่านแถวบ้านฉันอยู่แล้ว เขาก็เลยขับรถไปส่ง เขาเป็นพ่อแกเหรอ แกถึงจะต้องให้เขาไปรับไปส่ง เหมือนแกเป็นเด็กอนุบาลนะฮะนางมิว แกกำลังจะได้เรียนมหาวิทยาลัยแล้วนะ ทำไมจะต้องไปเดือดร้อนนันให้เขาไปรับไปส่งแกด้วย เขาเป็นเพื่อนฉันนี่ เพื่อนจะไปรับไปส่งเพื่อนกันไม่เห็นจะเป็นอะไร ขอให้เป็นแค่เพื่อนเถอะ ถ้าแกคิดอะไรกับนันมากกว่านั้น ฉันเอาแกตายแน่ ฉันบอกแกให้นะ ว่านันเขาเป็นของฉัน แกไม่มีสิทธิ์คิดอะไรกับเขาเกินเลย เธอชอบเขาเหรอแอป เรื่องของฉัน แต่ผมเนี่ย ยาวเกินไปนะมิว ผมแกยาวมากเลย ทำผมทรงเนี้ยไม่เข้ากับแกเลย ฉันตัดให้ดีไหม อย่านะแอป อย่าทำอะไรฉันนะ ฉันอยากเปลี่ยนทรงผมให้แกแล้วล่ะ มา ฉันกำลังคิดอยากจะเป็นช่างเสริมสวยอยู่พอดี เอาแกหัวแรกเลยละกัน อย่านะแอป อย่านะ อย่า ฮือ ทำไมใจร้ายนักอ่ะ เพราะทรงผมที่แอปตัดให้ทำให้มิวไม่กล้าไปโรงเรียน เธอรู้สึกเสียใจมาก เพราะรักผมมาก กว่าที่ผมเธอจะยาวได้ขนาดนี้มันใช้เวลานานมาก มิวไปไหนอ่ะ เราไม่เห็นมิวมาโรงเรียนหลายวันแล้วอ่ะ เอ๊ะ หาใครเหรอนัน หามิวอะสิ เขาไม่มาโรงเรียนสามวันแล้วนะ ไม่รู้ว่าไม่สบายหรือเปล่า วันนี้เราคงต้องแวะไปเยี่ยมหน่อยละ มิวเขาก็แบบนี้แหละ ชอบโดดเรียนบ่อยๆ นันเพิ่งมาเรียนใหม่คงยังไม่รู้อะไร มิวอะนะ เขาชอบโดดเรียนจนคุณครูเขาว่าเป็นประจำแหละ เชิญผู้ปกครองมาไม่รู้ตั้งกี่รอบแล้ว จริงเหรอเนี่ย เรานึกว่ามิวเขาเป็นคนขยันเรียนซะอีก โอ๊ย มิวเขาขี้เกียจจะตายไปนัน ได้ข่าวว่านันน่ะเรียนเก่งมากเหรอ ก็พอได้อะ ติวให้แอปหน่อยสิ แอปอะไม่เก่งเลยทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็คณิตศาสตร์นะ แอปกลัวสอบเข้ามหาวิทยาลัยไม่ได้อะ ได้สิ ขอบคุณนะนัน หลังติวเราขอเลี้ยงไอติมนันเป็นการตอบแทนนะ ได้สิ ได้ได้ ถ้างั้นตกลงเลิกเรียนเรามาเจอกันตรงนี้นะ นันนี่น่ารักที่สุดเลยอ่ะ ขอบคุณนะคะนัน แหม ยายแอปนี่มันโคตรอ่อยเก่ง เห็นทีว่าฉันจะต้องเลียนแบบหน่อยละ มิว เป็นอะไรลูก ยายเห็นร้องไห้มาหลายทีแล้วนะ เกิดอะไรขึ้นเหรอ ยาย ผมมิว ยายดูผมมิวสิ ตายแล้ว ทำไมผมเป็นแบบนี้ ใครทำอะไรผมแก เพื่อนแกล้งนะจ๊ะยาย เพื่อนเขาชอบแกล้งคนที่ด้อยกว่า แล้วเขาก็รุมกันตัดผมมิว หน่อย ทำไมมาแกล้งกันแบบนี้ ยายยอมไม่ได้หรอกนะมิว ยายทำอะไรพวกเขาไม่ได้หรอกค่ะ ทำไมจะทำไม่ได้ ยายก็จะไปฟ้องครูที่โรงเรียนนะสิ พวกเขาเป็นคนรวย เป็นคนมีอิทธิพล เราทำอะไรเขาไม่ได้หรอกยาย รวยแล้วยังไง รวยแล้วจะรังแกคนจนแบบนี้เหรอ ยายไม่มีทางยอม หนูเคยบอกครูแล้ว แล้วพวกเขาว่ายังไง ครูเข้าข้างพวกเขาค่ะ ไม่มีใครทำอะไรเขาได้หรอก ถ้างั้นยายจะจัดการเอง ยายอย่านะ อย่านะยาย มิวพยายามห้ามคุณยาย แต่คุณยายโมโหมากจึงไม่ยอมฟัง คุณครูต้องจัดการเรื่องนี้ให้ดิฉันนะคะ อยู่ๆหลานสาวดิฉันถูกกล้อนผมเป็นทรงนั้นใครจะกล้ามาโรงเรียน ก็แค่เด็กเล่นกันนะคะคุณยาย ครูพูดอย่างนั้นได้ยังไง เด็กเล่นกันอะไร ดูสิผมหลานสาวฉัน เป็นแบบนั้นเด็กผู้หญิงที่ไหนจะกล้ามาโรงเรียน ดิฉันยังยืนยันว่าเป็นแค่เด็กเล่นกันค่ะคุณยาย ช่างไม่ยุติธรรมเอาซะเลย ไม่พอใจ คุณยายจะให้มิวลาออกก็ได้นะคะ จะได้ไม่ถูกใครรังแก น้อย เป็นคุณครูซะเปล่า ไม่รู้จักผดุงความยุติธรรมให้นักเรียน แบบนี้ก็ได้เหรอ คุณยายโมโหมาก ทำอะไรไม่ได้ เพราะคุณครูเข้าข้างเด็กเกเรพวกนั้นจริงๆ ก็จบลงไปแล้วนะคะ สำหรับสาวเล่นของค่ะ หวังว่าทุกคนคงจะชอบคลิปนี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ